Audio Jungle.
สวัสดีฮะผมอาจารย์หนุ่มครับที่ปรึกษาศูนย์สุขภาพเพศชาย จี เอ็น เอ Medical Center ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมตั้งใจเอารถมาเปลี่ยนยางฮะจริงๆจะมาตั้งแต่หัววันละปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมาช้าเพราะว่าวันนี้มีภารกิจนำส่งผู้ติดเชื้อโควิดครับก็เลยมาเช้านิดนึงวันนี้ตั้งใจเอารถมาเปลี่ยนยางครับ จริงๆผมต้องเล่าอย่างนี้นะก็คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ Honda Goldwing มาปีนี้เนี่ยเข้าปีที่ห้าละแล้วก็ผมน่าจะเป็นรถศูนย์ที่ไมล์เยอะที่สุดในเมืองไทยละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้ลองเปลี่ยนยางมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อละ ถึงชุดนี้เนี่ยชุดนี้เป็นชุดที่เก้าละสำหรับการเปลี่ยนยางของผมนะครับผมจะเปลี่ยนยางทุกๆโดยประมาณก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลตอนนี้รถผมเนี่ยไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลละผมก็เปลี่ยนยาง หมื่นห้า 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 มาเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้ลองเปลี่ยนยางมาแล้วทุกรุ่นแล้วก็ทุกยี่ห้อที่มีขนาดของยางสำหรับ Honda Goldwing แต่ละยี่ห้อก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปสุดท้ายท้ายที่สุดผมเลือก Bridgestone กลับมาใส่ Bridgestone เหมือนเดิมครับ จริงๆต้องฝากฝากเพื่อนๆที่ใช้ Goldwing อยู่นะครับโดยเฉพาะ Goldwing ในรุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ลงไปนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า จี แอล นั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่ขี่ Goldwing ก็คือขนาดยางที่เหมาะสมกับรถของเราก็คือขนาดของยางหลัง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบหก เนี่ยมันหายากแล้ว ตอนนี้เนี่ย Bridgestone เนี่ยมียางตัวใหม่เข้ามาซึ่งมันเป็นยางของ All New Goldwing ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเองเนี่ยคงมีความไม่สบายใจว่าขนาดยาง สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ยจะสามารถเอามาใส่กับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ ได้หรือเปล่า วันนี้ผมได้ลองแล้วเพราะว่ามันใส่ได้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือจากที่เราเคยลองดูรีวิวของฝรั่งมาแล้วว่าฝรั่งมันเอาไปใส่และใช้งานได้ดี วันนี้มือผีแบบผมจะลองเอาไปลองวิ่งให้เพื่อนๆดูฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากการใช้งานหลังจากนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกครับก็คือ Bridgestone เนี่ยเป็นยางที่เชื่อถือได้มากที่สุดยี่ห้อหนึ่งที่เหมาะกับ Honda Goldwing แน่ๆและแน่นอนครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆกำลังตามหายาง Bridgestone อยู่นะครับสำหรับใส่ จี แอล หนึ่งพันแปดร้อย ของเพื่อนๆนะ Dr.Bike มีให้เพื่อนๆแน่ๆครับ แล้วเจอกันฮะ